พิมพ์ป้ายไวนิลขนาดใหญ่แบบไม่ต้องต่องาน หรือจะพิมพ์สติกเกอร์ก็เป็นเรื่องง่าย ด้วยเครื่องพิมพ์ Eco Solvent 3 เมตร 20สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thanasarnintergroup นะคะ คลิปนี้เราขอนำเสนอเครื่องพิมพ์ Eco Solvent หัวพิมพ์ i3200 2 หัวพิมพ์ เครื่องพิมพ์ที่จะทำงานป้ายของคุณให้มีความคมชัด ด้วยความละเอียดสูงสุดถึง 1440 dpi แม้แต่ตัวหนังสือตัวเล็กๆ ก็สามารถพิมพ์ได้อย่างคมชัด เหมาะสำหรับงานพิมพ์ไวนิลแบบพรีเมียม สีสวยคมชัด และด้วยหน้ากว้าง 3 เมตร 20ทำให้งานของคุณไร้รอยต่อ ภาพเต็มผืนทำให้คุณไม่จำเป็นต้องต่องาน หมดปัญหาเรื่องรอยต่อ และมาพร้อมกับตัว support การขึ้นวัสดุทำให้ขึ้นไวนิลไม่ยับ เรียบเนียนตลอดทั้งงาน เพราะมีโลปล่อยวัสดุอัตโนมัติ และโลเก็บวัสดุอัตโนมัติ หรือจะเปลี่ยนจากพิมพ์ไวนิลมาพิมพ์งานสติกเกอร์ก็ไม่มีปัญหา เพราะตัวเครื่องมากับตัวโลปล่อยวัสดุอัตโนมัติ และเก็บวัสดุอัตโนมัติเสริม ที่ทำให้ขึ้นสติกเกอร์แยกกันได้ทีละ2ม้วนทำให้งานออกมาไว หมดปัญหาเรื่องเวลา เพิ่มโอกาสสร้างรายได้มากยิ่งขึ้น และไม่ต้องกังวลเรื่องสีเพี้ยนสีไม่ตรง เพราะทางธนสารอินเตอร์กรุ๊ปของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจัดการสี ด้วยการทำ calibrate สี การตั้ง ICC Profile สี และโปรแกรมจัดการสี Photo Print ทำให้ท่านไม่ต้องกังวลอีกต่อไป การันตีจากลูกค้าทั่วประเทศ แถมฟรีโปรแกรม LIP และโปรแกรม Photo Print สำหรับงานสายป้ายโฆษณา นี่เป็นเครื่องพิมพ์ที่ตอบโจทย์มากที่สุด เพิ่มมูลค่างานของท่านทำกำไรได้มากกว่าเดิมได้แล้ววันนี้ ที่ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขาย โดยทีมงานมืออาชีพ